อย่าได้หมดหวัง ก้าวสู่จุดหมายด้วยรักและความมุ่งมั่น คงต้องมีสักวัน ที่ฝันนั้นต้องกลายเป็นจริง ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับผมนะ ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะ เท่ากับความตั้งใจแล้วก็ความรู้สึกของเรานะครับผม กับอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับผมก็ เพลงนี้ผมผมก็เขียนมาแบบเป็นซาวจังหวะลำเพลินนะครับผมอยากจะลองทำหลายๆอย่างให้ให้ให้แบบ ก็ผมเป็นคนอีสานเนาะก็อาจจะถนัดแนวแนวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา ฟังเพลงนี้ไปด้วยกันเลยครับผมก็เป็นประสบการณ์ชีวิตของผมนี่แหละก็คือไปทำงานกรุงเทพอะไรประมาณทำงานโรงงานนะครับผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาครับผมกับชื่อเพลงว่า โอเคครับผมมาเดี๋ยวมาฟังไปด้วยกันครับผม เหนื่อยเนาะชีวิตนะครับผมนะ แต่ยังไงเราก็ต้องสู้นะครับผมมาครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ก็ขอขึ้นสักสิบห้านาทีนะครับผมนะ ก็อาจจะมีเพลงที่ผมร้องแล้วก็สลับกันกับหลายๆช่วงนะครับผม อีกประมาณสักเพลงสองเพลงนะครับผมนะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับผม ย้อนว่าทุกข์ว่ายากของคนพาถิ่นหาอยู่หากินเมืองหลวงกทม บังคับแท็กซี่กรรมกรสามล้อชีวิตนี้เนาะอยากแค่รามเค็ญ บางเป็นลูกจ้างแรงงานต่างเมืองชีวิตไม่เฟื่อ เลยต้องเป็นหนี้ข้าวของเครื่องใช้ มันแพงทุกทีเศรษฐกิจแบบนี้ไม่ทำก็อดตาย ตัวผมคนกล้าเคยทำมาหมด ชีวิตรันทดไม่ต่างเท่าไร เคยล้มเคยลุกคุกคานแทบตายเหนื่อยแทบขาดใจวุ่นวายวอกวอ โอ ลันดา โอ โอลันนา เกิดเป็นมนุษย์มันสุดยากแค้นเหมือนกรรมมาแก่ ให้เราทุกข์ทนทำไงเรานะ เมื่อเกิดมาจน ชีวิตทุกคนดิ้นรนต่อไป จบบทสรุปเพลงนี้สู่ฟัง ขอเป็นพลังให้เพื่อนหญิงชายขอให้สนุก ความทุกข์มาลายมีแต่สุขสบายทุกวันเวลา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม โอเคครับผมก็ ขอเป็นเพลงหนึ่งบทเพลงนะครับผมปิดท้าย กับเพลงคือทุกครั้งนะครับผมที่ได้ร้องเพลงนี้เรารู้สึกว่ามีพลังนะครับผมในการที่จะสู้กับชีวิตครับผม ความจนมันอาจจะน่ากลัวสำหรับหลายๆคนนะครับผมเนาะแต่ว่าทำไงได้ ชีวิต เราก็ต้องสู้กันต่อไปครับผมขอเป็นเพลงสุดท้ายจริงๆครับผม ความจนน่ากลัวครับผม มาครับผม สุดสู้ ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะ